องค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรีได้รับการจัดสรรวัคซีน นะครับมาจำนวนทั้งสิ้น 43,000 คน นะครับซึ่งก็จะมีกลุ่มเป้าหมายที่ตามทางราชวิไลได้กำหนดเอาไว้นะครับกลุ่มแรกก็จะเป็นกลุ่มบุคลากรทางการศึกษา กลุ่มที่2นะครับก็จะเป็น ในส่วนของ ทางอาสาสมัครต่างๆนะครับกลุ่มที่3ก็จะเป็นในส่วนของบุคลากร ทางการแพทย์และก็ทางสาธารณสุขนะครับแล้วก็ยังมีในกลุ่ม เรียกว่ากลุ่ม ผู้ยากไร้นะครับจะเป็นคนพิการผู้ยากไร้นะครับแล้วก็มีผู้ที่อายุ 70 ปีขึ้นไปนะครับแล้วก็ ในส่วนของคนพิการนะครับแล้วก็มีในส่วนของพระนักบวชด้วยนะครับรวมแล้วเนี่ยจำนวนทั้งสิ้น 43,000 คนนะครับก็คือ 86,000 โดสนะครับซึ่งหลังจากองค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรีได้รับการ หนังสือตอบรับอย่างเป็นทางการต่างเรียบร้อยแล้วก็จะเริ่มกระบวนการในการที่จะรับลงทะเบียนนะครับแล้วก็เตรียมนัดหมายในการที่จะฉีดวัคซีนให้กับพี่น้องประชาชนทั่วทั้งจังหวัดต่อไปนะครับก็เรียนว่าอันนี้เราจะต้องพยายามกระจายไปยังกลุ่มนะครับเป้าหมายให้ได้ถูกต้องแล้วก็กระจายทั่วทั้งจังหวัด นะครับต่อไปครับ